ชีวิตล่าสุดอุ่นเรือนราโชติถูกแจ้งความเบี้ยวค่าเช่า เรียกได้ว่ากลายเป็นหนึ่งในโลโก้ของนักแสดงผู้รับบทสาวใช้ไปแล้วสำหรับหน่อยอุ่นเรือนราโชตินักแสดงสาวมากความสามารถที่มีบทบาททางการแสดงที่โดดเด่น โดยเฉพาะในซิทคอมเรื่องบางรักซอย 9 รับบทเป็นลำดวน สาวใช้สุดฮาในบ้านของแป้ง โดยปัจจุบันหน่อยอุ่นเรือนก็ยังคงมีผลงานซิทคอมมาให้ชมอยู่เรื่อยๆ โดยบทที่ได้รับคาแรคเตอร์ก็จะแตกต่างกันออกไป และต้องบอกเลยว่าตอนนี้หน่อยอุ่นเรือน ก็เรียกได้ว่าแตกต่างจากตอนที่รับบทเป็นลำดวนมากๆ ก็คือจากเดิมเนี่ยหุ่นอวบอันปัจจุบันก็คือหุ่นสวยเสียหน้าตาสวยใสขึ้นมาในลุคใหม่ฉบับอัปเกรดแล้ว และนอกจากนี้เธอก็เคยตกเป็นข่าวจากกรณีที่ผู้เสียหายนามสมมุติว่าคุณเอซึ่งเป็นเจ้าของอาคารแห่งหนึ่งได้เข้าแจ้งความที่สน.มีนบุรี หลังถูกดาราตลกอย่างหน่อยอุ่นเรือนราโชติหรือว่าลำดวนจากซิทคอมดังบางรักซอย 9 ร่วมกับสามีเช่าอาคารเพื่อทำร้านอาหาร โดยมีระยะเวลารวมเกือบ 2 เดือน ทั้งนี้ทางด้านสามีแล้วก็ดาราตลกซิทคอมเนี่ยก็ยังได้ยอมรับด้วยว่าเบี้ยวจ่ายค่าเช่า